มาครับพี่น้องครับตำหมึกสายน้ำปลาแดกแบบนัวๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนกับผมมาพอกับจ่าบอลอีกแล้ว มื้อนี้ได้ตำหมึกสายแบบนัวๆเลยครับพี่น้องเด้อ คึดอยากอีกแล้วอืม เอ้ย นี่น้ำปลาแดกแบบนัวๆเลยพี่น้องหาดเลย แซ่บๆเลยครับพี่น้อง อืม อืม พอดีกรุบๆนะ แซ่บๆเลย อืม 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 ครับขนาด อืม พอดีคำ สดๆเลยนะ นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆเลย อืม สดน้ำพร้อมเลย อืม อืม แกล้มกับผักพี่น้องเลย นัวๆผมคือมักเลยมักน้ำนัวไหม อืม อืม พอดีคำเลย อืม สดน้ำนัว อืม กันนะสดกันนะพี่น้อง อืม อืม ยามค่ำยามแลงมาอยากส้มอยากเสียวโลด <laughs> อืม อืม น้ำปลาแดกแบบนัวๆเลยครับพี่น้อง อืม อืม สดมึงกัน สดคือจั่งข้าวน้ำปลาแดกดีแท้ อืมพี่น้อง นัวแฮงครับ อืม สุดยอด อืม เอา ส่วนเลยครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆเลยครับเด้อ อืมตำหมึกสายน้ำปลาแดกนัว ขาดบ่ได้เลยคำมาแรงมากขึ้นจากสมอยากแซวเข้าไปแล้ว <laughs> เอาพี่น้องครับแซ่บๆนำกันกับจ่าบอลสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมขอบคุณหลายที่พี่น้องที่ตามรับชมครับผม ขอบคุณหลายครับผม